พี่น้องแม่นหยังน่ะ แม่นหยังค่ะอยู่ไกลๆ เบิ่งเซิง มีดอกเดียวบ่ มีดอกเดียวบ่พี่น้อง โอ้ย สาวเสริมมาผู้เดียว อู้ มีดอกเดียวเปิงเซิงอยู่ค่ะ มึงดูปุ่นน่ะ โอ้ย บ่มีอีกบ่เนี่ย เห็นดอกแรกแล้วค่ะ เบิ่งเลาะไปนี่ดูค่ะ ว่าแล้วสิบ่แม่นดอกเดียวพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ว้าว เอากันเด้อค่ะ เก็บบ่ได้ นี่อีกค่ะ รอนายหัวดำมาก่อน โอ้ย สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ้านดำครับ
นายหัวดำก็ไปได้มา เบิ่งดูเนี่ยค่ะ งาม เน่าหลายติเถอะ
เน่าหลาย
เฮาบ่ซองเนาะ มันห่างกันพี่น้องพุ้นน่ะ บ่ได้ถอดกุญแจรถนี่นะ มันห่างกันพี่น้อง สาวเสริมก็เลยบ่แวะจักเทื่อ
ได้ดอกเดียวเนี่ยดีสุดละ
นั่นบาน แต่ว่าพันธุ์ใหญ่อยู่เนี่ยเนาะ
อันนี้ข้างกันอีกต้นหนึ่ง
จำไว้บัดนี้เฮาต้องเลาะ
แห้งๆ นี่
ล่ะ ถ้าแห้งตัวเพิ่นก็ออกแต่ยามพุ่นเนาะ ฝนมาโหยบัดเนี่ย
ไปละ
ไปพี่น้องมาเลาะต่อ พี่น้องสองดอกอีกอยู่ในหญ้า เพีย อ๋อ นี่สองดอกพี่น้อง พอได้อยู่นี่ ยังบ่ได้เน่าหลายปานนั้น พี่น้อง งามบ่ แข็งๆ สินะ แซ่บ แล้วค่ะ มาอีกแล้ว ออกนำเหง้าหญ้า นี่เพิ่นซึมเด้ น้ำมันซึมมาเพิ่นก็ออกได้ ดอกหนึ่ง ก็จะนำหญ้า ก็ได้เบิ่งสามต้นครับ มีต้นเดียวก็ได้ย่างมา อึบ นี่พี่น้อง รุ่นนี้ได้อยู่ เนี่ย คันบ่อยู่หม่องแดดๆ จังซี่นี่คือไปดิเนี่ย อันนี้เพิ่นอยู่แดดๆ มันก็ใกล้กัน เห็ดแห้ง พี่น้อง ฝนบ่มา ปะโถ มีแต่ลมค่ะ ดอกหนึ่ง งาม
สวยเลย สวยเลย
พี่น้อง กำลังสวย ว้าย อยู่ในกอหญ้าพุ่นบำ เริ่มพีปะเนี่ย สิพี พีหญ้า
พุ่น ไหลไปนี่ นี่ นี่เต็งอยู่นี่
พี่ เนี่ย พี่น้อง กำลังงาม อันรอดได้นี่ละ อันรอดได้ก็งาม
ย้ายไป
ว้าว งามกระโดด
ใหญ่
โอ้ยเงาเลย
เงาเลย
เงาเลยจะไปหางนั่นเด้อดอกนี้กัน
พี่น้องเบิ่งอันนี้ งามไปงามมา อ้อมไปเลยพุ่นพี่น้องมันเป็นเงา เป็นกอโอ้แข็ง ยังแข็งอยู่ครับยังแข็งอยู่ เอาเลยเถอะ
รุ่นนี้เขาจะบ่ตี ตีแต่ว่ารุ่นเปื่อย รุ่นเป็นกระตั้งเป็นก่ออยู่นี่บ่ตี มาเลย งามอยู่ เพิ่นแห้งโอ้ยสวยสวยสวย เห็ดเท่าเห็ดเท่าไปแกงนี่คืออร่อยมาก สวยจังเลย เป็นไปได้ก็อยากได้ยังสิล่ะเพราะว่าเขาเน้นไปแกงขายเนาะ ผสมกันกับดอกนุ่ม ดอกเถาท้องแบบแต่เก่งอ้วนรั่วดี พี่น้องดู งาม เห็ดฝนเห็ดฝนโอ้เย็นดีเด้อย่ามาเด้อฝน เมื่อแล้วให้พี่น้องดอกหนึ่ง อ๋อขาอยู่ใส่ งามงาม เงาเลยเริ่มตะเพีย เห็ดเพิ่นว่ามีอันดินปีนี้นะเพียมันต้องได้เกิดอยู่ให้นะเพีย งามบ้าเนาะ ดูพี่น้อง
สองดอกสวยๆ
ขายงาม
เด็กบ่
พี่น้อง มันจะมาออกนี่ก็ไม่รู้สึกอ่ะ
ทีมงาน
พี่น้องโอ้งามนี่
เออไก่ไป เนี่ย
เห็นไหมมันดูมันบังนี่แหละบังต่อเนี่ยก็นอกมาทางนี้เขาก็จะเห็นอยู่สิละเป็นยังคือเหลือนะพี่น้องเสริมว่าเห็นเลยนี่กลายไปละ มันบังต่อโคโลอยู่นี่ดิ กำลังงามเนาะ เกิดน้ำเงางา ซอยชีวิต หนึ่ง สอง พี่น้องนี่ ไปแล้ว กลับขึ้นมากับเป็นของเขาคือเก่าเนาะ ข้าท้องสิได้ ดูพี่น้องกำลังสวยเลย
งามไป
สวยงามๆมีหญ้าเพราะได้อาศัย ไป นี่พี่น้อง โอ้ยเหงาเราท้องบอกว่าเห็นดิเนี่ยไก่มาก็เห็น ไก่เห็ดโศกดียังเบิ่งกันอีกอยู่ ให้ได้เจ้าของได้ทับเนี่ย หลายดอกแล้วค่ะ มัน พี่น้องอันนี้ดูแล้วดิพี่เอาไปเนี่ยค่ะ
นี่ครับ
ดูเห็ดมันเป็นดอกน้อยดิ พูดน่ะ
โดดขามน้ำมา
เสื่อมโดดขามน้ำมั้งกันค่ะพูดน่ะเปียกเมดปะเนี่ย ได้จุ่มหนึ่งพี่น้องมึงดูกำลังเกิดใหม่ๆสนปะเนาะ โชคดีโชคดี อยู่ของน้ำพี่น้องค่ะ เกิดเป็นก่ออยู่เว้ย จะกระโดดลงมาจากถนนพุ่นแล้ว พุ่นน่ะ โอ้ นั่นล่ะเพิ่นสิว่าเฮาเฮ็ดเอาเด้น่ะผู้อัน บ่แม่นพี่น้องเบิ่งเด้ อันผู้เพิ่นเห็นสาวเสริมอยู่ข้างทางนี่นะเนาะ พอดีเพิ่นกายมาเพิ่นเห็นสาวเสริมหยิบขึ้นมา หยิบเห็ดขึ้นมาซะ เพิ่นสิว่าเฮาเฮ็ดเอา นี่เด้พี่น้องสิเฮ็ดเอาจังได๋ล่ะ สาวเสริมตัดต่อยังตัดบ่เป็นอยู่ ดูเนี่ย โอ้ย งามเด้พุ่นน่ะ
นี่ไปครับ
โอ้ งาม งามดอกหนึ่ง งามเนาะ พี่น้อง หอยหล่องเห็นบ่พุ่นน่ะ สามดอก โอ้ คันแม่นมื้อนี้เนาะ มื้อ ว่าบ่ มื้อมันโพน่ะ เนี่ยพี่น้อง เห็ดหมดดอนที่ซ้ำนี่หมด แต่ว่าถ่ายพี่น้องเบิ่งมื้อนี้แหน่บัดนี้
เบิ่งนี่เด้ มันพี่มาไหนกัน โอ้ครับ
ถ่ายพี่น้องเบิ่งป่า
ดีบ่ครับ โอ้ พูดน่ะ เป็นแปลน มาเฮาเก็บเห็ดต่อ
เยียถึกหม่องอยู่ นี่ งาม งามกระโดดเนาะ น่ะก็สิอยากมา แต่ว่าก็สิมาแต่เช้ากะ เฮากะหาเห็ด เฮาก็อยากไปหม่องอื่น ไปหม่องสิคนเพิ่นหลาย เฮาก็ให้เพิ่นเก็บซะ พุ่นน่ะ บานละกันเหลือเพิ่นน่ะพี่น้อง งามกระโดดเนาะ เห็ดอยู่นี่เพิ่นงามอยู่แล้ว ให้ฝนบ่ตกหำบัดเนี่ย นี่พี่น้อง งาม นี่พี่น้อง เห็ดแข็งแข็งงามงาม มันบ่เหลืออยู่ในพี่ก็บ่เห็น
สองดอกสวยๆครับ พี่น้องเห็นนะ ดอกเห็น งามๆ เก็บกันครับ โอ้ สวยสวย นี่ตั้งนานอีก
<coughs> ดอกนมๆ โอ้ย เอานี่ค่ะ พุ่นน่ะ พี่น้อง มื้อนี้เปิดหมดสวนเลยเนาะ สอนเพิ่นมา เอ๊ะ มันก็มาเก็บนำกัน งาม เข้ามาในป่าน่ะบ่เห็นเลย แต่ว่างามนี่เนาะ ว้าย ดู ตาบัดนี้ค่ะ พี่น้องกลับบ้านแล้วเด้อค่ะ มาเมิดมื้อกับในหมู่ดำมื้อนี่ค่ะ ตั้งแต่มาแต่ในเมืองเนาะค่ะ พุ้นละ แล้วช่วงบ่ายก็สึกกับพาพี่น้องไปเลาะ กับบ่เกินคาด เขาก็คิดว่าเขาจะมาเก็บตกที่ แล้วก็สวนเนาะค่ะ สวนเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นรื้อหมดสวนแล้ว บ่ทันค่ะ หมาน เพิ่นหมานอยู่ แต่ว่าสิมาหลายคนอยู่ บ่แม่นผู้เดียวดอกค่ะ เพราะว่าหมดสวนเนาะ ไปพี่น้องกลับบ้านเฮา เมือเบิ่งผลงานเฮาอยู่บ้านเนาะค่ะ พี่น้องผลงานค่ะฮอดบ้านล่ะสาวเสริมสิมาเลือกเอาตัดขาก่อนเพราะว่าบางดอกเขาเก็บอย่างรวดเร็วหรือว่าบางดอกเขาอันมันอหย่างก็เขาเอิ้นนะ
บ้าน
มันเก็บยากเนาะมันทายทำยากรู้สึกฟ้าวดึงเอาดึงเอารถจังแส โอ้ยสาวเสริมนั่นนั่นนี่ พี่น้องเพิ่นก็คือสิได้หลายอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าผู้ใดสิเป็นคนใดซื่อๆน่ะเนาะ สวนบักใหญ่ พี่น้องดูงามนี่เนี่ยอยากได้รุ่นนี้หมดเด้เนี่ยคือสิเป็นแต่แซ่บ อันนี้เนี่ยมะแกงเนี่ยค่ะแกงแตะดอกนุ่มๆหลายสาวเสริมกับบ่แซ่บเด้สาวเสริมมักดอกรุ่นนี้มันบานเนี่ยเพราะเวลาแกงให้มันเหนียวๆแบบนั้นเนาะเธอเนาะ
นั่น
มันจะเข้ากันเหนียวๆแบบนั้น
อุ่นตุ้นเหมือนกันเด้
เนื้อบ่ได้คาดคิดว่าจะได้เฮ็ดนี่เนี่ยมื้อนี้นะ
บ่คิดอีกแล้วบ่ฮะ
บ่คิดบ่ฝันอีกแล้ว <laughs> มันเป็นเรื่องจริงเด้พี่น้อง
ขี่ไปเรื่อยๆเห็นแต่ก็จอดไปครับ
พี่น้องสิว่าอันสาวเสริมตั้งคิดแบบนั้นนะที่จริงกับแม่นอีหลีสาวเสริมคิดหยังบ่ออกดอกตั้งจังไดมันก็บ่นั่นดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะสาวเสริมก็บ่คิดบ่ฝันว่าสาวเสริมจะได้เฮ็ดแบบประมาณนั้นอีหลีจังซี่นะ ก็เลยบอกว่าเออตั้งจังไดก็ตั้งไปโลดครับสุดท้ายแล้วเฮาก็เฮ็ดคลิปอีหลีเฮาบ่ได้สร้างแบบ เฮ็ดออกมาเพื่อจะเป็นคอนเทนต์หรืออีหยังเนาะเฮาไปหาเฮ็ดเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเฮาบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์บ่ได้คิดหยังเฮ็ดไปโลด แต่ว่าก็โชคดีอยู่เพราะว่าอย่างติพายุมาบ่ไปหาเฮาปะโถเนาะ สอนดิถ้าถามว่าสาวเสริมแยกจังซี่ล่ะสาวเสริมอันต้มไว้สาวเสริมแยกบ่น่ะกะต้มรวมกันคือเก่านะค่ะ อันนี้ความอันซ้อนความคันมือ เก็บอยู่พุ่นมันบ่คันมือดิมันฟาง ก็คืออยู่บ้านเฮา อันที่แรกเขาไปป้าแรกเนาะแบบเนาะบ่เอิ้นว่าป้าดอกหมายถึงว่าหมายแรกซะเพราะว่ายามนี้บ่ได้หาเห็ดอยู่ป้าหลาย หมายแรกเขาไปกำลังสิลงไปหาเพิ่นหิวออกมาคุหนึ่ง
เมื่อเช้านี้4โล
เมื่อเช้านี้มันก็ได้4โล
<laughs>
เพิ่นเลาะหมดมือเนาะมันมีเวลา ตื่นแต่ยามใดบุญ มันว่านะ ผู้ใหญ่เนี่ยมันตื่นแต่เว้นไอ้นี่พี่น้องสาวเสริมเทศงานหลายสาวเสริมจะมาบังคับเจ้าของบ่ได้ซุมื้อนี้น่ะสาวเสริมบ่บังคับเจ้าของปล่อยให้มันนอนไปโลดคันแบบว่าร่างกายเขาแบบอยากพักผ่อนก็คือนอนไปเลยเพราะว่าสาวเสริมลึงนอนดึกเพราะว่าเขาเฮ็ดงาน ในโทรศัพท์เนาะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดยามมื้อแลงก็สาวเสริมก็เมื่อขี้การขี้งานของสาวเสริมจังซี่ก็นั่นล่ะ เฮ็ดผู้เดียวได้บัดเนี่ย บ่มีคนเฮ็ดซอยนะ แต่ว่าคันให้สาวเสริมซื้อกินสาวเสริมซื้อรุ่นนี้แล้วเนี่ยรุ่นนี้ รุ่นดอกนี้ซะเนี่ยเอาเนี่ยให้อยากเลือกได้อีหลีนี่ซื้อดอกนี้กินเนี่ยประมาณนี้ซะเนี่ยบ่เกินกันเนี่ยเนาะแบบเนาะ
แม่นครับ
จังซี่พอดี อันนี้งามเนี่ยนี่นางงามนี่ รุ่นนี้นางงาม คันหังเพิ่นยังเป็นสีนี้อยู่เนี่ยค่ะ คือดอกเนี่ย บ่เฒ่าเด้เนี่ย พอดีเนี่ย แต่มาอยู่ในรุ่นนี้ได้อยู่ เวลาเฮาคัดเห็ดขายนะ ถ้าแม่นว่าเฮามีหยังก็เถอะ เฮามีเห็ดหลายๆ เพิ่นนั่น อันขายอยู่นำมันตลาดอำเภอสังคมมัน เห็นบ่ ตัวนั้นคัดตั้งแต่ตอนไปเก็บพุ้นเด้ เราเฒ่าเพิ่นก็บ่เอาลงมา แต่ว่าซุมื้อนี้เห็ดมันเริ่มอึดน่ะ เพิ่นเริ่มเอาลงมาแล้วบัดเนี่ย พวกเห็ดถ่านเฒ่าเห็ดหยังนั่นเนาะ เพิ่นก็มาขายเกรดราคาแบบถุงละ 50 บาทเท่ากันอยู่ แต่ว่าให้หลายขึ้นจังซี้นะ งามบ่เอ้ย นี่เด้ คันแม่นมื้ออื่นเนี่ย คันแม่นมื้ออื่นนี่ นี่นะ แต่ว่าสาวเสริมคิดว่ามื้อนี้เพิ่นจะได้เห็ดงามหลายอยู่เนาะบอมเนาะ เพราะว่าเห็ดมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ เอาละเนาะค่ะ ผลงานของเราวันนี้สาวเสริมกับนายอุดมสิซ้อมซอยกันก่อน แล้วก็สิขออนุญาตเนาะค่ะ อันนี้ก็ตัดขาเรียบร้อยแล้วก็สิต้มเลยพี่น้อง ม่วนๆ ไปนำกัน ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ